อ่าสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ตัวนี้ถ่ายเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันอาทิตย์พี่น้องตลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อ่างัวนี่ซื้อ รอขึ้นรถพี่น้อง ในห้างไทยในห้างเวียดนามครับ ก็สิมีคอกมีป้ายบอกคอกของไผของมันครับ เพื่อรอเอาขึ้นรถนี่ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่สองนะครับ มาพามาพูดคุยวันนี้ อ่าตามหัวข้อคลิปเลยพี่น้อง ม้านอกสายตา <laughs> เป็นคำเปรียบเทียบพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นวัวนอกสายตาครับเนี่ย วัวผู้พี่น้อง ผู้ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่เขาก็แยกกันได้พี่น้องเนี่ยตัวนี้ประมาณปีหนึ่งครับเนี่ยผอมๆเนี่ย ตัวนี้คู่นี่เขาให้ตัวละหมื่นแปดร้อยบาทครับหมื่นเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบได้ครับร้อยสามสิบ ผู้อายุประมาณหนึ่งปี เมื่อก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเท้าความกันพี่น้อง ว่าผู้นี่บ่อยู่ในสายตาเลยนี่ครับนี่ของร้อยเลี่ยง ของร้อยเลี่ยงแต่ในห้างนี่ซื้ออยู่พี่น้อง ในห้างนี่ซื้ออยู่เพราะขุนแล้วมันใหญ่เร็ว ได้เงินเร็วครับเนื้อแน่นดี ขุนใหญ่เร็ว โครงสร้างเขาใหญ่ดีครับ เท้าความไปก็คืออ่า เมื่อก่อนนี่สิได้ยินหน่อยเด้พี่น้องหน่อยสิได้ยิน คนที่มาหาซื้อวัว ผู้ อ่า อย่างเช่นร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงที่มาหาซื้อวัวผู้นี่น้อยพี่น้อง คันแม่ลูกก็ต้องแม่ลูกแม่ลูกตัวเมียครับแม่ลูกตัวเมียน้อยสิได้เอาแม่ลูกผู้ครับ คันเห็นแม่ลูกผู้แล้วโอ้ยลูกตัวเถิกนะ <laughs> พี่น้องเป็นภาษาอีสานนะครับนะ ฮ้องจังซี่เลยเด้พี่น้องโอ้ยลูกตัวเถิกว่าซั่นย่างหนีแล้วบัดนี้เออ ผมมันนึกย้อนหลังเบิ่งเนาะ อ่าสิมี คนอยู่กลุ่มเล็กๆนะพี่น้องกลุ่มน้อยๆอ่าที่ชอบลูกตัวผู้ อ่า ที่ชอบลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง อย่างร้อยเลี้ยงก็สิเป็นอ่าร้อยเลี้ยงที่รุ่นพ่อใหญ่นะครับรุ่นพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง อายุน่าจะประมาณห้าสิบอัพครับ ที่มักลูกผู้ เวลาเพิ่นมาเบิ่งเนี่ยเพิ่นก็สิบอกว่า อ๋อลูกตัวเถิกนี่ล่ะเพิ่นว่ามันจังใหญ่เร็ว อ่าจังขายได้เร็วดีได้เงินเร็วดีนะก็เว้าภาษาอีสานนะครับเนาะเนี่ย มีร้อยเลี้ยงก็แม่นรุ่นพ่อใหญ่เด้อพี่น้องสิสิสิมักอยู่แต่ก็ บ่บ่บ่หลายครับเป็นกลุ่มเล็กๆโดนๆสิเห็น เนี่ย เวลามาซื้ออยู่ตลาดเนี่ย โอ้ยเอาลูกตัวผู้นี่ล่ะ อ่าทุกวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะพี่น้องเออลูกตัวผู้นี่ คนก็ โมเมนตัมเปลี่ยนครับอ่า สถานการณ์เปลี่ยนพี่น้อง ตลาดต้องการวัวผู้หลายครับ คนก็เลยหันมา ซื้อแม่ลูกอะแม่ลูกผู้นะครับบัดนี้จากเมื่อก่อนนี่เห็นแม่ลูกผู้นี่โอ้ยผมเลยนึกภาพ โอ้ยลูกตัวเถิกนะ แบบ เห็นลูกตัวเถิกแล้วย่างหนีเลยนะพี่น้อง บ่ค่อยอยากสิแนมเลยเพราะอยากได้ตัวแม่เพราะเอาไว้ไป อ่าเป็นแม่พันธุ์นะครับเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนำนะครับอ่ามันมีลูกได้นะครับตัวแม่ ซุมื้อนี้ต้องหันงัวผู้แล้วพี่น้อง อ่าเพราะว่าขายเพราะว่าเพิ่นซื้อไปเพิ่นก็ขายกันพี่น้องก็ได้กำไร อืม เนี่ยอย่างโคมนี่ก็ สองหมื่นสองพัน นะครับจบกัน แม่เป็นไทยใหญ่นะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับลูกผู้อยู่ประมาณสองถึงสามเดือนครับนี่ สองหมื่นสองพัน บาทตัวนี้ งัว อ้ายอยู่อำเภอโนนคูนตัวนี้ งัวดำ ผมถ่ายอยู่ตลาดแยกการช่างครับ อ่าเมื่อวันที่เท่าไหร่วันที่ หนึ่งบ่เออวันที่หนึ่งครับเนี่ยหนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเนี่ย สองหมื่นสองพันครับเออลูกตัวผู้แม่กันเนื้อหนังดีนะครับอืม น่าซื้อน่าเลี้ยงอยู่ครับงวดช่วงนี้ราคามัน อ่าเนื้อใกล้เคียงเนื้อไปเลยครับกิโลละหกสิบ กิโลละหกสิบงองามมันใกล้เคียงเนื้อนี่พี่น้อง ให้เพิ่มขึ้นบ่หลายดอกสาม สองถึงสี่พันครับนี่ มาเบิ่งโคมที่สองนี่นี่เดี๋ยวว่าให้กันอีกอยู่ตลาดแยกการช่างกันครับ ถ่ายเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ นี่งัวอ้ายอยู่สังขะนะครับ สังขะ อยากได้สองหมื่นเจ็ดพันเนี่ย เขาก็ให้บ่ถึงนะครับอยากได้จริงๆอ่ะสองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยนะครับ เขาให้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับคือเพิ่นอยากได้ความสองหมื่นห้าพันไปแน่นะครับ พอดีเขาบ่ให้ถึงนะครับเขาให้ไต่สองหมื่นห้าพันเขาให้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท แม่ลูกพูเลยครับนี่ นี่ตัวนี้เป็นร้อยเลี้ยงเอ้ยเป็นในห้อยนะครับเพิ่นมาเอาไปต่อไปเล่ม เนี่ยในห้อยก็ซื้อผูกันซื้อตามตลาดพี่น้อง ตลาดต้องการแบบใดก็ต้องซื้อแบบนั้นนะครับ สิเลี้ยงตามใจบ่ได้ครับทุกมื้อเพราะเฮาก็เลี้ยงได้กำไรเฮาก็ขายกันครับซื้อมาขายไป บ่ว่าสิเป็นนายห้อยหรือว่าร้อยเลี้ยงครับร้อยเลี้ยงเพิ่นก็ขายคือกันเอาไปไว้คอก ได้กำไรก็ขายออกก็มาหาตลาดใหม่พี่น้องฮะ มาหาตลาดใหม่ แม่ลูกผู้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้แม่มันอ่างดีนะครับตัวนี้ อืมหนา นี่พวกเวียดนี่มากพวกนี้เวียดแล้วก็ อ่ากัมพูชามากครับแม่แบบนี้แต่ต้องอ้วนกว่านี้ครับต้องขุนให้มันอ้วนกว่านี้ก็สิได้เนื้อนะครับนะ แต่แล้วเขามักงัวแบบนี้แหละอ่างๆหนาๆนะครับคือหนาๆอ่างๆไว้ ส่วนลูกก็คือแม่แหละครับเนี่ยขาแข้งใหญ่ อ่าหนาดีอยู่ลูกผู้ อีกบ่โดนก็ได้สูงถ่วมแม่แล้วนี่ <laughs> ลูกผู้ครับใหญ่เร็วได้เงินเร็วอืม แล้วเลี้ยงครับเปลี่ยนครับตามสถานการณ์ อ่าเปลี่ยนตาม ตลาดตลาดต้องการแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาโดนแล้วล่ะพี่น้องผมสังเกตมาโดนแล้ว สังเกตมาตั้งแต่งวดถูกมันได้สองปีกว่าเนี่ย แล้วเลี้ยงกับ ย่างครับปีที่สองมั้งแล้วเลี้ยงเปลี่ยนประมาณพศหกสิบ หกนะครับหกหกเนี่ยเปลี่ยนเลยแล้วเลี้ยงแม่ลูกผู้ครับ นี่ ตัวนี้ก็แม่ลูกผู้ครับทายอยู่ตลาดอำเภออ่า แยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันที่หนึ่งเหมือนกันครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะแม่ลูกผู้ครับ ตัวนี้โอ้บ่แพงเลยพี่น้องนี่ อยาก สามหมื่นแปดพันบาท อยากได้ นี่ งวดงวดช่วงนี้เป็นตาซื้อแห้งพี่น้องแม่เขาก็โอ้ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ สูง บวกบ่หลายครับบวกลบนะ เนี่ยร้อยสี่สิบสามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดประมาณเนี่ยบวกลบบ่เกินสองเปอร์เซ็นต์ครับ บวกลบบ่เกินสองเส้นครับ นี่แม่ลูกภูครับนี่ตลาดต้องการ สามหมื่นแปดลูกใหญ่แล้วล่ะครับลูกเป็นปีแล้วนี่ แม่ก็สิเป็นสัตว์แหละคือบ่ได้สม งัวตลาดเนี่ยมันแน่ใจกัน เพราะว่าก็สิขึ้นบางทีเพิ่นก็บ่ได้สมนะครับเจ้าของ อืม บ่ได้สมบ่ติดบ่ มันก็มีหลายปัจจัยหลายสาเหตุพี่น้อง ก็เลย ได้เอามาขายบ่หรือจั่งใด อันนี้บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ลูกผู้สามสิบแปด ตลาดก็ต้องการ คนก็หันมาเนี่ยนายฮ้อยก็ยืน ต่อรองให้ราคากัน นายฮ้อยแล้วเลี้ยงซื้อลูกผู้เบิดพี่น้องอ่า อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ